สวัสดีครับ ผมชื่อประสิทธิ์นะครับ เรื่องที่ผมได้นำมาเล่านี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเอง มันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมยังเป็นวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ ต้นๆ และถึงตอนนี้ผมจะเป็นผู้ใหญ่และมีครอบครัวแล้ว แต่ก็ยังจำเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ได้ดีเหมือนกับว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง คุณผู้ฟังทุกท่านครับ โดยปกติแล้ว ถ้าเราไม่ได้มีอาชีพที่ทำงานใกล้ชิดกับคนตายเป็นแค่พนักงานรับจ้างทั่วไป ผมอยากถามว่าเราจะมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับศพคนตายไหม คำตอบส่วนใหญ่ก็คงจะตอบว่าไม่ใช่ไหมครับ แต่สำหรับผม ที่ช่วงนั้นกำลังเป็นเด็กวัยรุ่น ผู้ไม่เคยสนใจเรื่องความเป็นความตายของใครเลย อยู่ๆวันหนึ่งก็เกิดซวย เมื่อกระโดดขึ้นหลังรถกระบะของลุงข้างบ้าน โดยที่ไม่รู้ว่านั่น จะทำให้ผมได้พบเจอกับเรื่องที่น่าสยดสยองที่สุดในชีวิต ผมจำได้ดีครับว่าวันนั้นเป็นช่วงเย็นมากแล้ว ผมที่กำลังเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านแล้วเดินผ่านหน้าบ้านของเพื่อนผม ก็เห็นว่ามันกับพ่อและญาติพี่น้องสองสามคนกำลังขึ้นรถจะไปไหนสักที่หนึ่ง ตอนนั้นผมคิดว่าพวกเขาจะเข้าไปในเมืองกัน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นผมก็อยากติดรถเข้าไปเที่ยวด้วย จึงเดินเข้าไปถามไอ้ต้นเพื่อนของผม แล้วไอ้ต้นก็บอกว่ากำลังจะเข้าไปในเมืองจริงๆ ผมก็เลยขอไปด้วย โดยที่ไปนั่งอยู่ที่หลังกระบะ จากนั้นลุงตาพ่อของไอ้ต้นก็ออกรถไปทันทีครับ รถวิ่งออกมาจากหมู่บ้านของผมมุ่งตรงเข้าไปในเมือง ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงในตัวเมือง แต่จากนั้น อยู่ๆก็เลี้ยวเข้าไปในบริเวณของโรงพยาบาลประจำอำเภอ ผมเองก็แปลกใจอยู่ว่าไหนว่าจะมาซื้อของในเมือง และทำไมมาโผล่ที่โรงพยาบาลได้ จนในที่สุดรถก็วิ่งไปจอดที่หน้าอาคารหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับทางออกของโรงพยาบาลพอดี ไอ้ต้นเพื่อนของผมลุงตาและญาติญาติก็ลงจากรถมาแล้วพากันเดินเข้าไปในอาคารนั้น มึงจะไปไหนกันวะ มึงรอนี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูมา จากนั้นมันก็เดินหายเข้าไปในอาคารนั้น ผมที่ยืนรออยู่ที่รถก็มองซ้ายมองขวาดูรอบๆตัวเพื่อจะดูว่าที่ผมอยู่นี้คือที่ไหน แล้วสายตาผมก็เหลือบไปเห็นป้ายที่เขียนติดตรงหน้าอาคารว่าสถานที่รับศพ เพียงเท่านั้น ใจคอผมก็เริ่มไม่ดีขึ้นมา สงสัยว่าพวกเขาจะมารับศพกันหรือเปล่า และทันใดนั้น ลุงตาและญาติญาติก็ช่วยกันหามโลงศพออกมาจากอาคารนั้นจริงๆคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของผมเลยก็คือนั่นมันศพของใครวะ และอย่าบอกนะว่าจะเอามาใส่หลังกระบะนี่ ไอ้ต้นที่เดินนำหน้ามาก็ตะโกนบอกผม ไอ้สิทธิ์เปิดท้ายกระบะเร็ว ผมลนลานรีบเปิดฝากระบะออก จากนั้นพวกเขาก็ยกโลงศพขึ้นไปวางไว้และปิดท้ายกระบะเรียบร้อย ขึ้นรถได้แล้วจะได้กลับ อะไรนะ จะกลับแล้วเหรอวะ ก็ใช่ไง ว่าแล้วไอ้ต้นก็เปิดประตูขึ้นรถ ผมที่ยังงงอยู่ก็รีบขึ้นรถตามแต่ทว่าก็ถูกไอ้ต้นเบรกไว้ไม่ให้ขึ้น มึงนั่งข้างหลังกระบะนั่นแหละ ข้างหน้าเต็มแล้ว เฮ้ย ขยับหน่อยไม่ได้เหรอวะ กูไม่อยากนั่งข้างหลัง ผมพูดขอร้องเพราะคนบ้าที่ไหนจะกล้านั่งกับศพกันล่ะครับ แต่ผมก็ต้องถูกลุงตาและญาติๆของไอ้ต้น มองด้วยสายตาที่เหมือนกับรำคาญ ผมรู้สึกผิดขึ้นมาดื้อๆจึงจำใจขึ้นไปนั่งที่หลังกระบะแบบขามาเหมือนเดิม ต่างกันตรงที่ขากลับมีศพอยู่ด้วยเท่านั้น ตอนที่รถวิ่งออกจากโรงพยาบาลก็เป็นช่วงเวลาโพล้เพล้แล้ว ผมที่นั่งอยู่หลังกระบะก็รู้สึกร้อนๆหนาวๆยังบอกไม่ถูก เพราะเกิดมาก็ไม่เคยนั่งใกล้ศพคนตายแบบนี้มาก่อน และต่อให้มันไม่ได้มีอะไรจริงๆแต่เพียงแค่นั่งใกล้ๆโลงศพแบบนี้ ก็ทำเอาผมหวาดผวาไปแล้วครับ รถค่อยๆวิ่งออกมาจากตัวเมืองมาเรื่อยๆ ผมภาวนาให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุด ยิ่งก่อนค่ำก็ยิ่งดี แต่ทว่ากลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะช่วงก่อนจะออกจากเขตตัวเมืองมา รถติดมากแล้วเวลาก็ค่ำลงไปทุกที บรรยากาศมันหนาวเย็นขึ้นมาจนผมขนลุก ระหว่างที่รถติดไฟแดงอยู่นั่นเอง ผมสังเกตเห็นว่ารถที่จอดอยู่ข้างๆ เขามองมาที่ผมด้วยสายตาแปลกๆเหมือนตกใจกลัว บางคนก็ชี้นิ้วมาที่โลงศพ เหมือนจะบอกว่าเห็นอะไรบางอย่าง แต่พอผมมองดูที่โลงศพมันก็ไม่เห็นมีอะไร จึงได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าเอาโลงศพไว้หลังกระบะแบบนี้ ใครๆเขาก็มองกันหมดนั่นแหละ พอรถพ้นจากไฟแดงสุดท้ายได้ก็มุ่งตรงไปยังหมู่บ้านของผมทันทีครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันค่ำไปแล้ว และผมก็ยังนั่งอยู่หลังกระบะกับโลงศพสองต่อสอง และก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านนั้น ลุงตาก็จอดแวะที่ร้านสะดวกซื้อข้างทาง ตอนนั้นผมจึงรีบกระโดดลงจากรถแล้วไปหาไอ้ต้นที่กำลังเดินเข้าร้านสะดวกซื้อทันที นั่นศพใครวะ เอา มึงไม่รู้เหรอ ก็ศพตากูไง เหรอ แล้วตามึงเป็นอะไรตายวะ จมน้ำตายน่ะ เมื่อตอนบ่ายนี้เอง พอได้คำตอบดังนั้น ผมก็คิดในใจว่าชิบหายแล้ว เพราะเมื่อตอนบ่ายผมยังเห็นตาของไอ้ต้นกำลังตกปลาอยู่ที่ฝั่งน้ำอยู่เลย ซึ่งผมเองก็ดันคะนองมือหยิบก้อนหินปาลงน้ำเพื่อแกล้งตาของมัน และตาของไอ้ต้นก็เหมือนจะโกรธเอามากด้วยที่ผมแกล้งแก มึงตกใจอะไรเหรอ ผมรีบปฏิเสธไปว่าไม่ได้ตกใจอะไร และพูดแสดงความเสียใจกับมันด้วย จากนั้นพอเราซื้อของเสร็จก็เดินกลับมาที่รถ แล้วตอนนั้น ก็มีพวกเด็กๆ สามสี่ คนวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาทางประตูร้าน และบอกผมกับไอ้ต้นว่าเจอผีหลอก ซึ่งเราก็หัวเราะแล้วถามกลับไปเล่นๆว่าเจอผีที่ไหน พอเด็กชี้นิ้วไปที่รถของไอ้ต้นเท่านั้นแหละ ผมก็หัวเราะไม่ออกเลยครับ เมื่อกี้พวกผมเห็นผีคนแก่อยู่บนรถคันนั้น ว่าแล้วเด็กๆก็พากันวิ่งหนีเข้าไปในร้าน ทำเอาผมหน้าซีดไปเลย พวกเด็กมันคงตาฝาดไปเองนั่นแหละ เชื่ออะไรไม่ได้หรอก ผมเองที่เริ่มใจคอไม่ดีจึงเอ่ยปากชวนไอ้ต้นให้ขึ้นไปนั่งเป็นเพื่อนที่หลังกระบะ แต่ว่ามันก็ไม่ยอมไปนั่ง มันบอกว่าง่วงมากจะไปนอนข้างหน้ารถ พอเป็นแบบนั้น ผมก็เลยต้องนั่งที่หลังกระบะกับศพเหมือนเดิม รถออกเดินทางอีกครั้ง โดยแล่นเข้าไปในถนนของหมู่บ้าน ซึ่งเหลือระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรก็จะถึงตัวหมู่บ้านแล้ว ตอนนั้นบรรยากาศมันก็มืดค่ำลงไปทุกที ยิ่งเป็นทางเข้าไปในหมู่บ้าน บรรยากาศมันก็ยิ่งน่ากลัวมาก เพราะเป็นทางเปลี่ยวสองข้างทางมีแต่ป่าไม้ ทำให้เพิ่มความน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมอีก และแล้วระหว่างทาง ผมก็ได้กลิ่นฉุนคล้ายกับฟอร์มาลีนจางๆลอยมาจากที่ไหนสักแห่ง มันทำให้ผมขนลุกไปหมดเลยครับ ผมมองไปที่ฝาโลงศพ และคิดในทางที่ดีว่ามันอาจแง้มอยู่ จึงลองมองสำรวจดูแต่ปรากฏว่าฝาโลงปิดสนิท นั่นจึงทำให้ผมประหลาดใจ ว่ากลิ่นฟอร์มาลีนมันโชยมาจากที่ไหนกัน แต่เมื่อหาสาเหตุไม่ได้ ผมจึงยอมทนดมกลิ่นไปอย่างนั้น เพราะกลิ่นมันก็ไม่ได้แรงแค่โชยมาจางๆเท่านั้น พอใกล้จะถึงตัวหมู่บ้าน รถมันก็เริ่มโยกเยกไปมาเพราะตกหลุมตกบ่อระหว่างทาง แล้วมันก็มีอยู่จังหวะหนึ่งที่รถเหยียบหลุมเข้าอย่างจัง ทำเอาโลงศพถลายเข้ามาหาผมทันที ผมรีบเอามือยันไว้ และไปทำอีท่าไหนไม่รู้ ฝาโลงมันก็แง้มเปิดออกเอง คราวนี้ผมได้กลิ่นฟอร์มาลีนคละคลุ้งไปหมดจนแสบจมูกเลยครับ คำแรกที่ผมอุทานออกมาก็คือชิบหายแล้วกูเพราะฝาโลงมันดันเปิดตรงส่วนหน้าศพด้วย ผมนั่งคิดอยู่สักครู่จะไม่ปิดก็ไม่ได้จึงค่อยๆดันฝาโลงให้ปิดเองอย่างกล้าๆกลัวๆแต่เพราะความอยากรู้อยากเห็นมันดันทำงานผิดเวลา ผมจึงลองชะโงกหน้าเข้าไปดูในโลงศพ แล้วภาพที่เห็นก็ทำเอาผมสะดุ้งตัวโยน เมื่อเห็นว่าศพกำลังนอนตะแคงขดตัวอยู่เหมือนคนรู้สึกหนาว แถมยังหันหน้ามามองผมด้วย ผมรีบถอยตัวออกมาพร้อมกับมือที่กำลังดันฝาโลงให้ปิดสนิท และคิดว่าศพมันจะนอนแบบนั้นได้ยังไง จริงๆแล้วมันต้องนอนหงายสิ ในสมองของผมพยายามหาคำตอบต่างๆนานา แล้วก็ได้คำตอบที่เป็นไปได้ที่สุด ว่าตอนที่รถเหยียบหลุม มันอาจจะขยับพลิกเองก็ได้ แต่ความตกใจแรกยังไม่หาย ผมก็ต้องตกใจซ้ำอีก เมื่ออยู่ๆโลงศพมันขยับเลื่อนออกห่างจากตัวผมเองเสียงดังคลืด ทั้งที่รถก็ไม่ได้เหยียบหลุมอะไรทั้งนั้น จากนั้นมันก็ขยับเข้ามาหาผมอีกแล้วก็หยุดนิ่งอยู่ใกล้ๆกับผม ยังดีที่ผมพอมีสติอยู่บ้าง ไม่งั้นคงตกใจจนโดดลงจากรถไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นหัวใจผมก็เต้นแรงอยู่เหมือนกัน รู้สึกเหงื่อแตกปากแห้งคอแห้งไปหมด ผมไม่รู้จะทำยังไงจึงพนมมือขึ้นไหว้ ผมผมขอโทษที่แกล้งตา อย่าหลอกกันแบบนี้เลยผมผมกลัวแล้ว แต่ถึงผมจะยกมือไหว้ขอโทษแล้วมันก็เหมือนจะไม่ได้ผล เพราะอยู่ๆโลงศพมันก็ขยับอีกและไหลไปไหลมาไม่รู้เป็นเพราะรถตกหลุมหรือเพราะอะไร ผมรีบกระโดดขึ้นนั่งเกาะขอบกระบะทันที กะว่าถ้าศพมันเปิดฝาโลงขึ้นมา ผมจะกระโดดลงจากรถโดยที่ไม่สนใจว่าจะเจ็บตัวแค่ไหน แต่ว่าโลงศพมันก็หยุดนิ่งไปเองครับ ต่างกับหัวใจของผมที่เต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอกให้ได้ ผมมองไปทางหน้ารถ คิดจะบอกให้พวกเขาหยุดรถกันก่อน แต่ก็เห็นว่าทุกคนงีบหลับกันหมด ยกเว้นลุงตาที่ขับรถอยู่ผมจึงไม่กล้าที่จะรบกวนเขา เลยจำใจทนนั่งไปต่อเพราะคิดในทางที่ดีว่าอีกหน่อยก็ถึงบ้านของไอ้ต้นแล้ว คงจะไม่มีอะไรอีกแล้ว แต่ที่ไหนได้ พอรถใกล้จะถึงบ้านในต้นนั่นเอง จู่ๆก็มีเสียงคนทุบฝาโลงดังตึกๆเหมือนคนไม่พอใจ จากนั้นฝาโลงมันก็เปิดออกเองเหมือนคนที่อยู่ข้างในผลักออกมา เท่านั้นแหละครับ ผมรีบกระโดดลงจากรถก่อนเลยจนตัวผมกลิ้งหลุนๆไปตามทาง ยังดีที่เป็นตอนที่รถชะลอตัวใกล้จะจอด ผมจึงไม่ได้เจ็บตัวมาก และพอตั้งตัวได้ก็วิ่งล้มลุกคลุกคลานถอยออกมาจากรถคันนั้นเลยครับ แล้วไอ้ต้นที่ลงจากรถมาก็เข้ามาถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น ผมบอกมันไปว่าเจอผีหลอกฝาโลงมันเปิดเองได้ มึงจะบ้าเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง จริงๆมึงขึ้นไปดูเลย จากนั้นไอ้ต้นก็ขึ้นไปที่หลังกระบะและพบว่าฝาโลงมันเปิดอยู่จริงๆแต่มันกับพ่อก็ช่วยกันปิด แล้วยกลงมาโดยไม่ได้ตกใจอะไร เพราะคงคิดว่าเป็นเพราะรถตกหลุมนั่นแหละ และผมก็ถามไอ้ต้น ว่าตอนที่มันปิดฝาโลงศพนั้นศพมีลักษณะท่าทางยังไง ซึ่งไอ้ต้นก็บอกว่าศพนอนหงายปกติ และถามผมกลับมาว่าเห็นอะไรผิดปกติหรือเปล่า ผมคิดในใจว่าไอ้มีน่ะมีแน่ เพราะก่อนหน้านี้ ผมเห็นกับตาตัวเองว่าศพมันนอนตะแคงขดตัวอยู่แถมยังลืมตามองผมด้วย แต่ก็ไม่ได้บอกไอ้ต้น ผมบอกแค่ว่าไม่มีอะไร จากนั้นพวกเขาก็ยกโลงศพเข้าไปในบ้านเพื่อเตรียมจะประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ผมเองก็รีบกลับบ้านทันทีเลยครับ และได้ไปเล่าเรื่องที่เจอมาตลอดทางให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่จึงสั่งสอนผมไปชุดใหญ่ ว่าอย่าไปแกล้งใครอีกและบอกให้ผมไปไหว้ขอขมาต่อหน้ารูปศพตาของไอ้ต้นอีกที ผมก็ไปไหว้ขอขมาตามที่แม่บอกทุกอย่าง และเรื่องทั้งหมดก็จบเท่านี้ครับ เหตุการณ์ครั้งนั้น มันทำเอาผมไม่กล้าไปแกล้งใครสุ่มสี่สุ่มห้าอีกเลย เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าจะโดนเขาเอาคืนตอนไหน ระหว่างตอนที่เขายังมีชีวิตกับตอนที่เขาตายไปแล้ว สวัสดีครับ